เรื่องร้อยแปดพันเก้าเรามาสร้างสรรค์จนเป็นผลงานด้วยจอมยุทธเจ้าเก่า คือลุงขาวไขอาชีพ ลุงขาวไขอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาเพิ่มมูลค่าสินค้าให้กับหัตถกรรมพื้นบ้านของเรากันดีกว่านะครับ หัตถกรรมที่ว่านี้ก็คือโอ่งหรือไหที่ในท้องตลาดเนี่ยเขาขายกันเพียง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท แต่เมื่อนำมาทำการตกแต่งมูลค่าก็จะเพิ่มเป็น ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท สิบเท่าเลยนะครับคุณผู้ชม อาจารย์สุภานีและครูกบเรียกผลงานนี้ว่าโอ่งผ้าไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภานีนะคะ หรือเรียกครูกบก็ได้ค่ะ
การทำโอ่งผ้าไหมเนี่ยมีอุปกรณ์ดังนี้ครับเราก็เริ่มจากการลอกลายลงบนผืนผ้าที่เตรียมไว้ เมื่อลอกลายเสร็จก็วัดขนาดแบ่งพื้นที่โอ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน จากนั้นก็นำลวดลายที่ตัดแล้วเนี่ยมาติดโดยใช้กาวตามสัดส่วนที่กำหนดไว้
เราก็มาร์คให้ได้สามท่อน คือแบ่งสัดส่วนของโอ่งให้เท่ากัน โดยรอบของปากขวดเลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ เราแบ่งไว้สามท่อนแล้ว แล้วทีนี้เราก็ใช้ในส่วนของผ้าเนี่ยค่ะ ใช้กาวนะคะ ทาให้ทั่วเราจะไม่ให้เปื้อนมือ เราก็ใช้พู่กัน หรือแปรงก็ได้ค่ะ ขนนุ่มๆ มาทาให้ทั่ว แล้วเราก็นำลายมาปะไว้ ให้ได้ศูนย์กลาง โดยดูจากปลายด้านบนและด้านล่างค่ะ
ในพื้นที่ที่เหลือเนี่ยอาจารย์สุภานีและครูกบใช้ผ้าอีกสีที่แตกต่างแปะทับจนทั่ว ใช้กรรไกรเก็บรอยต่อให้เรียบร้อยก่อนหันมาทำก้นโอ่ง จากนั้นก็นำดิ้นทองทากาวเดินตามลวดลายให้ทั่ว การเดินดิ้นทองนี่นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งปิดรอยต่อผ้าแล้วก็ทำลวดลายให้เด่นชัด ข้อควรระวังในการเดินดิ้นทองก็แค่อย่าทำให้ดิ้นทองนี่คด ส่วนเทคนิคการต่อดิ้นจะต้องต่อเป็นปากฉลามเสมอจึงจะดูเรียบร้อยครับ
การเดินนี่เราควรจะรีดดิ้นให้แบนๆนิดนึงเพื่อมันจะได้เดินแล้วดิ้นจะได้เรียบร้อยค่ะ ใช้เล็บรูดธรรมดา ที่สำคัญคือ จะเดินลายดิ้นตัวนี้ให้สวยงามก็ต้องอยู่ที่ปากฉลามเหมือนกัน วิธีตัดดิ้นสำคัญที่สุดเลยค่ะ ถ้าดิ้นต่อกันแล้วมันไม่สวยมันก็คือไม่สวย ทุกครั้งในการต่อดิ้นเนี่ยมันต้องตัดเป็นปากฉลาม ค่ะ
การทำโอ่งผ้าไหมเนี่ยลุงขาวว่าเราสามารถจินตนาการไปได้หลายรูปแบบครับคุณผู้ชมครับทั้งลวดลายแล้วก็สีสันของผ้า ถ้าคุณผู้ชมต้องการรายละเอียดก็เขียนจดหมายมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก่อนจากกันไปลุงขาวอยากบอกว่าไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับความสำเร็จ ทุกคนเนี่ยล้วนต่างเรียนรู้และก็แสวงหาจึงจะได้มา วันนี้ลุงขาวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ